ดูตัวสิ เออเหมือนกระต่ายเลย
อาจำมั่งไหมล่ะ อามิชลินไหมล่ะเนี่ย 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 หนึ่งขวดสองร้อยยี่สิบสองเองทุกคน คุณพระคุณเจ้ามาก คุณพระคุณเจ้ามาก น่ากอดมากเลย
สองขวดสองร้อยหกสิบตกขวดละร้อยสามสิบบาทเองแม่
แต่แบบแบบสองขวดน่าจะหมดแล้วปะ ยุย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  อะจุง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  จุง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  ไอ้จ๋า นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ ไอ้เอ้ย สามเซตสุดท้ายครับสองขวด ว้ายยาย ยันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย <laughs>
เกิดอะไรขึ้น
ทำไมเด็กน้อยร้องอย่างนี้
ไม่ชอบไม่ชอบนั่งค่ะ
ทำไมลูกค่ะ
นะ
ชอบนั่ง
ใช่
ดู
มอสหยิบตะกร้าให้หน่อยข้างบนห้องพี่โบ๊ทตะกร้าเทาอ่ะ ที่ใส่สินค้าอยู่อ่ะ ในตู้ในตู้ข้างล่างในตู้ ส้มๆอ่ะ
น้องอยากคุย เออเออ เออ เออดู อยู่ๆก็พูด <laughs> อ่ะ เป็นไง
อ่ะเป็นยังไง
อ่ะเป็นยังไงเนี่ยไม่พูดเลย มองกล้อง มองกล้องใหญ่เลย
หมดยางเซรั่มหมดยาง อ่ะ
เซรั่มเหลือ
นี่ แม่ก็ขายของอย่างเงี้ยแหละลูกอ่ะ <laughs> ก็น้องไม่อยากนั่งอ่ะ
เหลืออีกสิบเอ็ด เหลือแค่สิบบ้าน
สิบบ้านหมดแล้ว
สิบบ้านหมดแล้วจ้ะแม่
สิบบ้านหมดแล้วนะคะเซรั่ม <laughs> ช่วยลดรอยแดงรอยดำจากสิวผิวใสนะคะ แล้วก็ผิวแข็งแรงด้วยนะคะ
หรือนาชาอยากนั่งแล้ว
ยังไม่พลิกคว่ำเลยนะคะนั่งเลยไม่ได้นะคะ เราต้องตามสเต็ป
ตามสเต็ป
อาชาจ้ะ หมดยังคะเบบีเบบีบอกหนึ่งเด้อมันมีขายดีเลยถ้าเบบีบอกหนึ่งเด้ออะ มันมีจะขายดีเลย
เออเออ
ใช่ หนึ่งเด้อ หนึ่งเด้อแล้วมามีขายแบบถล่มทลายเลยเบบี ใช่ใช่หนึ่งเด้อ หนึ่งเด้อไหม หนึ่งเด้อไหม นะ หนึ่งเด้อไหม
จะหลับตา
หอมจังเลย เด็กที่ไหนหอมจังเลยอุดชวนมามีแล้ว อุ้ย นี่ไงล่ะหนึ่งเด้อหนึ่งเด้อ หมดแล้วมั้ง
เหลืออีกเก้ามั้ง หนึ่งบวกหนึ่งกดไม่ได้แล้ว
หมดเหรองั้นเดี๋ยวเปลี่ยน
แต่หนึ่งขวดกดได้อยู่ค่ะ
หนึ่งขวดเหลือกี่อัน แป๊บหนึ่งเหมือนมีเพิ่มเพิ่มเปลี่ยนสต็อกให้เขาก่อนโปรสองขวดหมดเหรอสองขวดเมื่อกี้สิบเป็นยี่สิบ
สองขวดกดไม่ได้แล้ว
ยี่สิบ เดี๋ยวดูก่อนว่าตอนนี้
ลูกก็ต้องเลี้ยงนะคะ
ลูกก็ต้องเลี้ยงนะคะของก็ต้องขายนะคะ ลูกก็ต้องเลี้ยงของก็เมื่อกี้ยี่สิบหมดแล้วใช่ไหมคะ ว้าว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  แป๊บเดียวแป๊บเดียวขอโอกาสมามีแป๊บเดียวลูกขอโอกาสมามีแป๊บเดียว
เขาแบบว่าฉันอยากไม่อยากจะอยู่ตรงนี้
โอเคเพิ่มให้สี่บ้านนะคะเอาจากสต็อกหนึ่งหนึ่งขวดมาให้ โอเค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 นี่ไงล่ะโอเคโอเคนี่ไงล่ะ
ดูขาเธอสิ ดูขาเธอสิ
โอเคนี่ไง
ดูขาเธอสิ
โอเคนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ
ทำไม ทำไมคะ ทำไมคะเธอเรา <laughs>
ปะดุงปะดุงปุ้งไม่น้องเขาชอบท่านี้
เธอ
ได้สี่บ้านนะเซรั่มสี่บ้านแล้วหมดเลยนะคะแล้วก็รอก่อนสต็อกยังไม่มายังเคลียร์กับคลังไม่เสร็จนะคะ ใช่จ้ะเออเออนั่นแหละบอกพี่ๆกดเลย กดเลยสี่บ้าน หนึ่งบวกหนึ่งได้สองขวด
cushion เบอร์สองมีค่ะกดตะกร้า ไว้ไว้ หายไปแล้ว
สองขวดนะคะ สามบ้านสุดท้าย ปักตะกร้าให้หน่อยเซรั่ม
ปักไปแล้วครับ
อะอูแอลอูแอล
ได้ขึ้น
น้องแหวะเหรอเอาแหวะใส่เสื้อหมามี มีพี่ๆบอกน้องแอบแหวะ ไอ้ใหญ่อะ ไอ้ใหญ่
บ่นขี้บ่นมาก
ไอ้ใหญ่
คนขี้บ่น
อะจุงจริงจุงจริงอะจุงจริงจุงจริง แหวะใส่เสื้อหมามีแล้ว เพิ่งกินนมมาสินี่
มุดละมุดมุด
อายา ยา วายวายวาย ใช่สิ ใช่สิอยากฟังนิทานไหมล่ะ
ก็ได้
เหมือนตุ๊กตาเลย cushion เบอร์สองหมดค่ะเหลือเป็นแบบ refill แล้วทุกคน
อ่าปักหมุดให้
หมดเดี๋ยวเอาให้หมดเป็นอย่างๆ
cushion เบอร์สองกดได้เลยนะคะ เป็น refill นะจ๊ะแม่แบบตลับเข้าสิ้นเดือนค่ะ แบบตลับตอนนี้มีแค่เบอร์ศูนย์หนึ่งกับศูนย์สามนะคะ ใครรับเบอร์ศูนย์สองกด กดที่ปักหมุดไว้ได้เลยค่ะ เป็น refill นะแม่
หนึ่งเด้อสุดท้ายเซรั่มปักหมุดเด้อสุดท้ายเซรั่มก่อน
อ่ะแม่มาก่อนเลยถ้างั้น
เดี๋ยว refill ว่ากันนะคะ
อ้าวหมดแล้วของหนูขึ้นหมดแล้วนะ
หมดแล้วจบนะคะ
เซรั่มหมดแล้วนะจ๊ะ
อ่าจบเซรั่มหมดค่ะ ไม่มีกระดิ่งจริงๆกับเขาเลยอ่ะ
เออ ไม่ได้เอามาจากมึง
ไม่มีกระดิ่งจริงๆกับเขาเลยอ่ะ เนาะแบบนี้เนาะ
อ่า refill
ต่อไป refill
refill เป็นเบอร์ศูนย์สองนะคะ
refill ได้กล่องแบบนี้ด้วยนะ แม่แม่มีกล่องให้นะคะ เอาไปทำไมก่อนกล่อง แต่ไม่รู้ว่าอยากบอกเพราะมันสวย <laughs> กล่องสวยมากทุกคนนี่นะคะ
เธอแล้วมันสองร้อยสิบเก้าบาทอะทำเกินราคาไปปะ
อืมใช่ นี่แน่หมุนซะเลย
ใครอยากได้ศูนย์หนึ่งกับศูนย์สามกดเป็นตลับจริงนะคะ ตลับจริงตะกร้าสี่นะคะ
คุณพลอยไพลินเป็นอะไรคะคุณพลอยไพลิน
มองแมงอ่ะ วันนี้ทำไม น้องก็เพิ่งตื่นนี่นา ใช่ไหม อ่ะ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 ไปเดินเล่นก่อน ไปเดินเล่นก่อน น้องไปเดินเล่นก่อน
หาป้า ไม่ต้องบ่นไม่ต้องบ่นมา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 
ดูเขา ดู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 เขา
เดินเล่นก่อนให้สบายใจก่อน
ตลกกับเขาเซรั่ม
แม่มือดิลูก แม่มือกำมือทั้งกำหมัดทั้งวันเป็นตะคริวนะมือ
refill เหลือเท่าไหร่นี่
อืม
ดูยัง
ยาวสิบสอง
แม่จ๋ากดไปเลย refill เบอร์ศูนย์สองมีน้อยมาก
แปดสิบเก้า
มีน้อยจริงๆ
อืมอืม
อืมมีน้อยค่ะ
แปดสิบเก้า
ตลับ
อร่อยไหม
จุดเก้าสิบ
นี่ค่าตัว ซี อี โอ
หืม
ค่าตัว ซี อี โอ
กินนมนะคะ น้องกินนม น้องกินนมนะคะ ตะกร้าสี่คืออะไร
เก้าสี่
คนเขามาถามว่าทำไมไม่ให้ลูกกินจากเต้าล่ะคะ
ตะกร้าสี่คือลิปซีโร่พี่
ลิปซีโรกับอะไร
ลิปซีโร่อย่างเดียว ตะกร้าสี่คือลิป
อ๋อเป็นลิปมาสก์ค่ะ
เป็นลิป
ทำไมพอฟ้าถึงไม่ให้ลูกกินจากเต้าเพราะอะไรล่ะอธิบายสิ
มันมีอยู่วันหนึ่งทุกคนพาแบบให้ลูกเข้าเต้าใช่ป่ะ แล้วลูกก็ร้องแล้วก็ตีตีตีแล้วเขาก็เอาหน้าออกมาจากเต้าอ่ะ แล้วนมเขาอ่ะพุ่งเข้าหน้าเขาเลยอ่ะ แบบนมมันแรงมากอ่ะ
นมมันเลย
หลับแล้ว
นมพุ่งอ่ะ ก็เลยเนี่ยปั๊มให้ลูกกิน นี่ค่ะ เป็นลิปมาสก์เนาะทุกคนจะทำให้ปากฉ่ำ เติมเต็มที่น้ำน้ำข้างใต้นะคะ นี่ จะดูฉ่ำๆแบบนี้
เป็นลิปมาสก์ที่ทาระหว่างวันได้นะทุกคน
ทาระหว่างวันทาทับลิปสติกใดๆได้ มันเป็นลิปไม่มีสีนะคะ เป็นลิปบำรุง จาก สามเก้าเก้า เนาะ วันนี้ซื้อได้ประมาณ สองร้อย กว่าบาท
สองร้อยสามสิบเก้าบาท
สองร้อยสามสิบเก้า บาท ดูลิปข้างใน นี่ค่ะ เป็นเนื้ออย่างนี้นะคะ เป็นเนื้อแบบเนื้อมาร์ก เดี๋ยวสวอตให้ดู นี่ค่ะ เป็นนี้ มันจะมีสีชมพู แต่พอ พอทาที่ปากมันจะไม่มีสี มันหายไปนะคะ
มันจะระเรื่อระเรื่อเธอ
มันจะระเรื่อนิดเดียวไม่มีสีไม่มีสีเลยนะคะ
ดูธรรมชาติ
ชอบไหม
นี่
โอเคโอเค
ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยค่ะ
โอเคโอเค เอาอีกป่ะ
อืม
อืม อยากเล่นละไม่อยากกินละ
เออ
เบบีได้ยินเสียงไหม เจ้าของฟาร์มกินเก่งไหมคะ
เจ้าของฟาร์ม กินได้เรื่อยๆค่ะ <laughs> น้องกินได้เรื่อย
กินทุกสามชั่วโมงอ่ะ กินเยอะแล้วเหรอลูก เลยละ บีบีน่ารักอ่ะ
ไม่พอไม่พอไม่พอ
ๆอ่าโอเค
ต่อดิต่อไม่เป็นไรกินไปกินไปกินต่อสิเออไม่
เสี่ยโบ๊ทเลี้ยงลูกดีนะครับ
อืม
เขาบอกพี่เลี้ยงลูกดีนะครับ
จริงเหรอเพราะอะไรอ่ะ ค่อยๆกินค่อยๆกินค่อยๆกินสำลักสำลักสำลักค่อยๆกินค่อยๆกิน slow slow
slow slow
พูดภาษาเขาเขามาจากดาวตรงไหนกันไม่รู้เราเขาต้องพยายามปรับให้เขาเข้าใจ
ให้พี่ส่งออเดอร์ไปเลยปะ
อืม
เอาเอาไปอันแรกก่อน
slow slow baby
อืม
ทำทำไมเลือกได้สิ
slow slow baby
เอ็นดูบอกเอ็นดูตอนบอกบอกต่อสิ <laughs> ต่อสิ น้องน้องสองเดือนกว่าแล้วครับ พูดได้แล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโรงเรียนละ
ครับ
ดูหลงสุดๆคุณพ่อ
แล้วก็หลับ แล้วก็หลับ แล้วหลับเสร็จก็ ร้องร้องเพราะยังไม่อิ่ม
เสียงปั๊มนมแม่คนฟังแล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง
เขาบอกเสียงปั๊มนมแม่ฟิน
อืม
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่ฟินอะบางคนก็หลอนเลยอะ <laughs> ได้ยินเสียงปั๊มนมแล้วหลอนมาแบบ
เอาหน้าเธอได้แล้วมั้ง
หนูปั๊มนมอยู่ไง
ไม่เป็นไรนี่
จำ จำมั่มจริงๆเลยกินนมอะไรเสริมไหมคะ
ทำไมอ่ะ
กินนม
ก็มีไฮบริดเนาะ
นมเสริมมีค่ะ ตอนกลางคืน
นมยีราฟ
พี่เบลส่งมาว่า
เราต้องทำมือแบมือนะลูกไม่งั้นหนูก็จะเกร็งมาก
โฟกัสนิ้วสาวน้อย <laughs> ใครได้อุ้มเยอะกว่ากัน พาวกับพี่โบ๊ทเหรอ พาวได้อุ้มเยอะกว่าถึงพี่โบ๊ทออกไปข้างนอกไปทำงานค่ะ เราอยู่บ้านก็เลี้ยงน้องอยู่กับพี่เลี้ยง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจับขวดนม
กำลังฝึกจับหัวนมอยู่
<laughs> แม่ปั๊มได้ครั้งละกี่ออนอู้ตอนนี้ได้เยอะมาก
น้ำนมแม่เยอะมากเพราะว่าอะไรแม่
เพราะว่าเรา
นวดเหรอ
นวดด้วยนะคะ นวดกระตุ้น นวดแบบเคลียร์ท่ออะไรอย่างเงี้ยไม่ให้นมตันด้วยแล้วก็กิน
อ่ะปัดมือออกดิอืม ปัดเองนะ
น้ำหัวปีกินวิตามินด้วยค่ะ
ปัดเอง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 
อุ้ยทุบทุบ
ปัดห้ามตีตีเป็นมือเป็นใบลาน
<laughs>
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยไม่ได้เลยห้ามตี
เอ้ยเขาเถียงเขาเถียงใหญ่เลยเขามองพี่โบเขาเถียงใหญ่เลย
ไม่ได้เลย
ใจเย็นลูกค่ะใจเย็น
ประมาณ
ไม่ได้
เกินห้า
ลูก
เลย
ออนอะเกินห้าออนทุกครั้งนะคะ
ไม่ได้เลยเพราะตีไม่ได้
นะอ่ะอุทัยเทวีเอาไหมอุทัยเทวี
แงแงแหละ
แต่เวลาโวยวายอ่ะมันจะไม่ได้หรอกสิ่งที่เราอยากจะได้อะ
พญานาคราชและพระนางนาคเทวีแห่งเมืองบาดาล มีพระธิดาเป็นที่รักชื่อว่า
เออ
เจ้าหญิงสมุทรมาลา
เออ ไม่ฟังครับไม่ฟังเลย
ไม่ฟัง ปิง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 ไหมปิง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 
มีวิตามินของโปรมัมค่ะ
เอาต่อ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 
แล้วก็ แล้วก็ของมิลล่าปะ
เสียใจอ่ะ เสียใจ
ก็เราเป็นคนปัดออกมาเองอ่ะ
นั่นน่ะสิเบบี
ปัดออกมาเอง
วิตามินของมิลล่าไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอมอสอยู่ไหนไม่รู้
ปัดเองหรือเปล่าเมื่อกี้ อะไรอ่ะ
เออไงอ่ะเออ
เอาอะไรไงจะกินไม่กินอ่ะ
สองอันนะคะ ที่บำรุงน้ำนม แล้วก็ทำให้เราไม่เหมือนแบบคลายเครียดด้วย
อิ่มหรอกยังไม่อิ่มหรอก กินไปนิดเดียวเอง
เพราะคุณแม่ตอนปั๊มนมจะซึมเศร้าเอออันนั้นอันนั้น
อืม
ตอนแม่ปั๊มนมจะซึมเศร้าเราต้องแบบกินวิตามินนิดนึง
นิดเดียวเองอ่ะ ทำไมนะลูก กินดีๆใจเย็นใจเย็น
อันนี้นะคะ เราจะรู้สึกชิลขึ้น มันมีหลายอย่าง
การ โวยวายมันไม่ได้ช่วยทำให้อะไรดี
ชิลยังไง
มันก็ไม่เศร้าเหมือนเดิมอะ
ขึ้นหรอก
ไม่รู้นะพาวแค่
อะไร
กดอารมณ์
รู้สึก ฮะ
จะเอาอะไร
กดอารมณ์ไว้อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
จะเอาอะไรจะเอาอะไร
อืม
อยากได้อะไร
ไม่สบายท้องอะแบบเออไปแล้วใช่ไหม
อืดแล้วง่วงด้วยตอนนี้คือง่วงง่วง
อากาศกำลังดี
กำลังง่วง
แคปลองดูนะคะใครอยากลองมิลล่า
ใช่กำลังง่วง ตาก็จะหลับ ปากก็จะกิน
งอแงทำไมคะคนสวย
ง่วงครับเนี่ยหลับแล้วเนี่ยดูดิดูดิเนี่ยหลับแล้วหลับคาจุกเลย
น้องเสริม
น้องกินประมาณ สี่ถึงห้า ออนเนาะ ตอนนี้ สี่ถึงห้า ออนค่ะ
จะหลับ
หลับหลับ อ่ะเอาละอ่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 ะเอาไง
เบบีน่ารักจังอ่ะทุกคนอย่าดูไลฟ์เพลินเนาะมี
ไม่ใช่เอาไง
refill นะคะเบอร์ศูนย์สอง กดตะกร้าได้แล้วนะคะเบอร์ศูนย์สองนะคะ
Refill มาแค่ศูนย์สองนะคะ ศูนย์หนึ่งกับ
เบอร์ศูนย์สอง
ศูนย์หนึ่งกับศูนย์สามกดตลับจริงได้เลยค่ะ
ใช่ศูนย์สองนี่
ศูนย์สองตลับจริงมาสิ้นเดือนจ้ะแม่
นี่ไงบิลลี่บอกว่าอยากเห็นฮอตร้อยฮอตร้อยแล้วนะคะ
ฮอตร้อยแล้ว
ฮอตร้อยแล้วไป อย่าลืมชำระเงินอย่าลืมชำระเงินนะคะ
ไปต่อมา ฝาแฝดคุณย่าค่ะนอนกินนม กดใส่ตะกร้าแล้วกดชำระเงินด้วยนะคะแม่
หิวข้าว
ทำไมเขามาช้าเพราะอะไร
ไปไหว้พระวัดแขก
ระหว่างแม่ไลฟ์ไปข้างหลังเถียงกันฉ่ำตอนนี้หลงน้องนช่าแล้วค่ะ
ข้างหลังเถียงกันเหรอหมายถึง
ไม่ใครเถียง
นี่ไง
อ๋อคุยกันเนี่ยเหรออ๋อทะเลาะกันเนี่ย
อ๋อ ทะเลาะกัน
ทะเลาะกันอยู่
เพราะว่า
เป็นคนหน้ามัน
แม่ก็ไลฟ์ไป เขาก็ทะเลาะกันไป
อืมอืม
หน้ามันใช้ได้นะคะ
ต้องฝึกเขาอะ
ใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยแต่ถ้าคนหน้ามันอยากเซ็ตแป้งเพิ่มก็ได้นะเพราะว่าก็เซ็ต
หลับด้วย
เซ็ตแป้งช่วง
บางๆได้
ช่วงทีโซนได้อยู่
Refill มาแค่ศูนย์สองนะคะศูนย์หนึ่งกับศูนย์สามกดตลับจริงได้นะคะ ที่ปักหมุดไว้ให้นะคะแม่ อย่าดูเพลินนะคะกด เอาเอาเอา
เอ้ย
อย่าดูเพลินนะคะกดตะกร้าแล้วจ่ายเงินด้วยนะคะเออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เขาไม่ยอมจ่ายเงินนะช้าแล้วทำยังไงนะก็ไม่รู้ไอ้ทีนี้นะก็ไม่รู้เขาไม่จ่ายเงินนะ
ไม่ยอมจ่ายเงิน อ๋อไม่ยอมจ่ายเงินอย่าโวยวายเดี๋ยวเออไม่เป็นไร
แล้วทำยังไงนะก็ไม่รู้เขาไม่ยอมเออเขาไม่ยอมจ่ายเงินใช่ไหมล่ะก็
เออ เออ อ่าเออ
ก็จะไม่รู้ไงก็ฉันไม่รู้แล้วฉันฉันไม่รู้ ใครทำใครทำใครทำเธอใครทำไหนไหนบอกไหนบอกใครทำใครทำ
ได้เซ็ตแชมพูมาไม่ถึงห้าใบใบแดงหรือเปล่าแม่ ใบแดงไม่ใช่ใบเทา ใบแดงเซ็ตแชมพูใครอยากให้ผมแบบมีสุขภาพดีนะ
เดี๋ยวปักให้อ่ะ
นี่ใครมีผมสุขภาพดีเงางามนะคะผมขึ้น
เอาหลับ เออ
หลับยังบ่นอ่ะ
กดแบบเป็นเซ็ตเนาะแม่เนาะราคาจะดีอยู่
ปลาหลับยังจะบ่น
ในไลฟ์อะ
ดูดิ
เซ็ตนี่นะคะนี่นี่
หลับละ ดูแล้วบ่น
สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเลยนะใหญ่มาก มาแล้วคุณยายมาแล้ว
มาละ
คุณยายวรนาถ
อ่ะมามามารีบกดรีบกด
เปิดประตูให้แกหน่อย น่าจะของเยอะ
นี่ไงมอสกดอ่ะ
นี่ไงหนูรออยู่
นี่ไงหนูรออยู่ เออ เอาไปคะใครทำใครทำบอกนะมา ใครไม่กดใครไม่กดชำระเงิน
เออ
โดนนะทุบนะ
เห็นเปล่า
เออทุบอืม ฮะ ใช่ไหมคะ ทำไมไม่จ่ายเงินล่ะคะเนี่ยแล้วหนูจะกินนมยังไงล่ะคะเนี่ยใช่ไหมคะ
คุณยายมาแล้วนะคะ
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยายแก้มให้ยายแก้มยุ้ยยายแก้มยุ้ยยายแก้มยุ้ยขอบคุณยายจูเอ เลยอาจจะไปทำหน้าอย่างนั้นนะจูเอ
สวัสดีครับ
ง่วงง่วงง่วง ง่วงง่วง
น้องพาหนูรู้ได้ไงพี่ดังซื้อข้าวมาให้หนู
ง่วง
ก็พี่ดำบอกว่าว่าจะมา ซื้ออะไรมากินมั่ง
ซื้อขาหมู
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีลูกขาหมูบางว่าแล้วก็ เอ่อเยื่อไผ่
เอา
เอ่อแล้วก็อะไรอ่ะ อะไรผมผมเขาเรียกอะไร
มาละมาละ
ละ
ง่วงง่วง
น้าสวัสดีค่ะ
น้าสวัสดีครับ
เกมตื่นเหรอ
ง่วง
ลงไหม
ฮะ
ง่วงง่วงง่วง
เอาแล้ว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 
ง่วง
อีกสิบห้านาทีเดี๋ยว ลง
ขอกอดที่